เป็นไงเนี่ยมึงมาเดี๋ยวรอน้องฟ้าใสอีกคนนึงเนี่ย
อ๋อเหลือพี่ฟ้าใสอีกคนหนึ่งเหรอ
เหนือพี่เหนือน้องฟ้า
เหลืออีกคนนึง
อย่างนี้เลยพี่งั้นระหว่าง
ใสอีกคน
ยังไง
ค่าเวลาผมไปเที่ยวจังหวัดเลย ออกบ้านย่านลำลูกกา นะครับตั้งแต่7 โมงเช้าจังหวัดเลยมันค่อนข้างไกลเนาะพี่
อืม
แล้วก็ขับไปถึงนู่นพบค่ำพอดีพบค่ำก็ประมาณทุ่มหนึ่ง2 ทุ่ม
อืมอืม
แล้วช่วงที่จะต้องไปอำเภอวังสะพุงเนี่ย
โอ้โหมืดมืดตึ๊บมืดตึ๊บผมเคยไปมาแล้ว
คือมันต้องขึ้นเขา พีค
มืดแล้ว
เปลี่ยวด้วยนะใช่พี่พีคสุดคือไม่มีไฟ
ป่าด้วย
โอ้ยเอ้ย
เป็นทางสวนเลนกัน
อ่า
ต้องใช้ประสบการณ์พอสมควรไปกับเพื่อน2 คน
อ่า
ขับโค้งซ้าย
อืม
โค้งขวาด้วยที่เราแบบมีเซนส์อะเหมือนมีคนมองเป็นผู้หญิงพี่
อ่า อืม
หน้าใหญ่ๆท้วมๆร่างใหญ่ๆแม่ง
อืม อืม มันแสดงว่าขึ้นอืดเดี๋ยวตายมาหลายวันแล้ว
ไม่พี่มันอ้วน
อ๋อมันอ้วนก่อนตายเหรอโอ้โหกูก็นึกว่ามันขึ้นอืด
มันอ้วนใช่มันอ้วนก่อนตาย ด้วยความที่แบบมันมืดและเปลี่ยว
อือหือ
ผมก็เลยหันไปปุ๊บ
เฮ้ย ไฟจะดับทำไมเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้ก๊อฟมีไฟไหมมึงอะ
ไม่มีผมไม่ได้พกไฟอันนี้เนี่ย
ไอ้เย้ย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นผมมีเทียน
ฮะ
ฮะ
โอ้ยเยี่ยมึงดีความเต็มพร้อมนะเนี่ย
ผมมีเทียนพี่ผมมีเทียน
เออ
เราจุดเทียนกันไหม
จุดเทียนนี่หรอ
มาเย้ยกำลังเคิร์ฟเลย
ไฟแช็กมีไฟแช็กมี
โอ้โหนี่มึงพร้อมมากเลยจัง
โอ้โหมึงพร้อมมากเลย
สุดยอดมากพี่
อือหือ
เย้ยบรรยากาศแม่งวังเวง
ผมบอกแล้วมันวังเวงมาก
โอ้โหแล้ว ไอ้น้องฟ้าใสมันพามาถึงหรือยังเนี่ย
ขอต่อได้ไหมขอต่อได้ไหมเมื่อกี้ขอต่อนิดนึงแม่งใกล้
เอาฮะ
พี่ฟ้ายังไม่มาอีกเหรอพอผมไปถึงบ้านใช่ไหมพี่
โอ้ย
อืม
ผมก็ยกมือท่วมหัวเลยพี่
อืม
นะโมสามจบนะโมตัสสะนะโมตัสสะขอให้พบอย่าให้เจออีก
ใช้แบบนั้นนะ
กุญแจ
อะไรของมึง
เอา เห็นไหมเนี่ยต้องเปิดไฟเดินมามองไม่เห็นทางเลยอะไร
โอ้ยอย่าทำแบบนี้ดิพี่หัวใจจะวายพี่
โอ้ นี่ดีนะเนี่ยรถเราดีดูดิเนี่ย
โอ้ยที่หาย
นี่ไม่งั้นนี่
แล้วเหมือนผีที่มึงเล่าเลยนะ
เหมือนเป๊ะเลยพี่
อะไรคนสวยขนาดนี้จะเหมือนพงเหมือนผีอะไร
ไม่ใช่ที่มันเล่าผีสวยไง
ไปโอ้โหกูรอพวกมึงตั้งนานแล้วกินข้าวดีกว่า
เอาไป
โอ้ยเนี่ยโอ้โหไอ้ก๊อฟ
โอ้โห
รถมึงนี่สุดจริงเลยป่ะ
ไปกินข้าวกินข้าว
หมูท่านะหมูท่านะ
นะครับ
เฮ้ยรถใหม่เป็นไงวะคันนี้
หิวแล้วเนี่ย โอ้ยขับดีพี่โอ้โหอัตราเร่ง
เฮ้ ย
เฟี้ยวเลยอ่ะ
สุดยอดจริงนะ
ครับ
โอ้โห
โอ้ยมันเงียบๆเหมือนโชว์รูมเราเลยเนี่ย
โอ้แต่มันเงียบไปหน่อยนะ
เอออัน
เอางี้เล่นเกมดีกว่า
ฮะ
ร้องเพลงที่มีคำว่าจ่าหน่อย
จ้ามันก็ต้องเพลงนี้เลยพี่
ฮะ
ยังไงวะ
จะบอกให้รู้ว่าเธอได้ยินหรือไม่
โอ้เฮ้ยมาด้วย
บอกให้
เอาพอ เคิร์ฟเลยกู
เคิร์มเลยพี่
ไอ้ครับมัน
เฮ้ย
รถใหม่
เรื่องนี้ดีกว่า
ฮะ
รถมึงคันนี้ตัวไหนที่ฟังก์ชันไหนที่มึงชอบที่สุดเอาดีกว่า
แบบเด็ดเลยพี่เด็ดเลย
โอ้ยนี่เลยนี่เลยนี่เลยกล้องรอบทิศทาง
อ๋อ ไอ้
ไม่ต้องลงจากรถมองเห็นเลยนี่เดี๋ยวผมจะเลี้ยวโค้งหน้าพอดีเดี๋ยวจะถอยให้ดู
ภาษาอังกฤษก่อนภาษาอังกฤษ
ฮะ Allow View Monitor
โอ้โห
ดูหรูดูหรู
เหี้ยแพงเลยแพง
โอ้โหนี่เดี๋ยวผมกดให้ดูนี่เดี๋ยวผมกดให้ดูเดี๋ยวจอดก่อนนะจอดก่อนนะ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะโอ้ยเย็นที่มันจริงๆ
ปึ๊ บ เอ้ยเดี๋ยวถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยเฮ้ย
ปั๊บ
เฮ้ยใครอะใครอะเฮ้ย
ทำไมเหรอ มาใส่มันมาทำไมเนี่ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้โห
ยมาทุกช็อต
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงๆ
ไหนบอกไม่มาแล้ววะ
โอ้แล้วโหแม่ง อะไรของมันวะก๊อฟ
อะไรของเนี่ยฟ้าใส
ไป ด้วย
โอ้โห จะไปก็ไม่บอกแต่ทีแรกขึ้นรถเลยเร็ว
ให้มันไปนั่งกระบะท้ายก๊อฟ
ไปเลย
ลงโทษลงโทษ
อะไรวะอยากไปก็ไม่ให้ไป
เฮ้ย
เล่นเอาตกอกตกใจหมด
คนอะไร
ไอ้ก๊อฟแล้วพูดถึงกระบะท้ายมันจะนั่งพอไหมวะเนี่ย
โอ้โห โอ้โหแต่กระบะเราใหญ่พี่
นั่นดิพี่
เหรอ
ใช่ครับสบายเนาะ
สบายนะ
วิ่งเล่นได้เลย
โอ้ก๊อฟไอ้กล้องนี้ก็สุดยอดแล้วนะมีอะไรอวดพี่อีกตอนนี้
โอ้ยนี่เลยพี่กระจกตัดแสงอัตโนมัติ
อะไร
เป็นไงวะพี่
เฮ้ยเป็นไงวะ
โอ้ขับกลางคืนนี่ใช้ดีมากพี่เมื่อกี้เห็นไหม
จริง อืม
มีรถขับมาด้านท้ายนี่เดี๋ยวผมลองกดให้ดูพี่ ปึ๊บ
เฮ้ย
ว้ายโอ้โห
อะไรวะเนี่ย
ฟ้าใส
โอ้ยฟ้าอีกแล้ว
มาอีกแล้วฟ้าใสของพี่
มันมาทุกช็อตอีตัวนี้
เป็นไงครับน้องอั๋นอยากได้ไหมครับ
โอ้สุดยอดเลยพี่แม่งเทคโนโลยีครบครันอ่ะพี่
มึงอยากได้ไหมน้อง
อยากได้มากพี่
ไม่ยากน้องเลยดอกเบี้ย 0.99% พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งหรือดาวเริ่มต้นแค่ 39,000 บาทเท่านั้น พบกันที่นิสสันเมกา ออโตโมบิล อะไรกัน
ถึงหรือยังหิวจะตายอยู่แล
โอ้โหมันหลอน
โอ้
้
จริงๆเลย
ว
หลอนทั้ง
พักเรื่อง
โอ้โห
บ๊ายบายครับ